สวัสดีค่ะลุงวัน
ครับสองนะ
เป็นจังไดอยู่ดีสบาย
ครับครับ
อืม เสียงเป็นตะเมียแต่ลุงวัน อากาศร้อนบ่ทางพุ่น
โอ้ฮอดครับครับฮอดครับ
โอ้ย ขับรถก็ระมัดระวังเด้อ อากาศก็ร้อน กินน้ำบ่อยๆ
ครับครับ
จ้า
วงกะพระประแดงเมื่อนี่มันจะคักโคตรนะ
อืม ขับระมัดระวังเด้อลุงวันเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมหาให้ลูกครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
จ้า เลขเขาก็เรียนทะเลไปตารางเนาะ
ครับ
เลขวิ่งเขาล่างมาหางวดติดเลยเด้อลุงวัน
อ่างงวดติดเลยต้นบอก
อ่างวดหกงวดแล้วมันเป็นจังไดก็เป็นจังสั่นเนาะ
สี่หกเจ็ดมาลงเงินเสี่ยวสาวนะเออ
อืม ไปตาราง
เอาละมาสาวนะเนี่ย
เอาตัวลุงวันเอาตัว
อ่าขอสวัสดีสาวนะ
จ้าลุงวัน
ขอสวัสดี เอฟ ซี
ค่ะ
ที่ติดตามช่องของสาวนะที่ติดตามเรื่องของลุงวันเนาะสาวนะ
จ้าลุงวัน
เอา ผู้ใหญ่บ้านสามเบอร์มีความสาวนะ
จ้าเด่นสามเบอร์จ้า
ครับนี้เบอร์สาม
สาม
เบอร์เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
จะเบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์
ครับ อ่าจับหลักศูนย์ก่อนสาวนะ
จ้า
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปด
ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปด
แล้วก็สามห้าสามหกสามแปด
สามห้าสามหกสามแปด
อ่ารักห้าวันนี้ก็ห้าสามห้าแปดห้าเก้า
ห้าสามห้าแปดห้าเก้า
เอ่อว่าวันนี้สิ่งนี้อยู่ อยู่ในบ้านสามเบอร์นี่ครับสาวนะจะไป คุยกัน จังหวัดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี่สาวนะ
จ้า
ว่าแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาเนี่ยฮะก็ขอดึงสองเบอร์นี่มามามาทิ้งกันซะ
จ้า
งวดประจำวันที่สองนี่
ค่ะ
เอาเบอร์ เบอร์สามกับเบอร์ห้า
เบอร์สามกับเบอร์ห้าเด้อเลขแลน
ครับครับเอาเอาหน้ามันเหนียวเนี่ยเรื่องมันมาลงล่างอีกมันมันก็เป็นกากเป็นยังครับแต่สาวนะ
ก็ยังว่าลุงวันปกตินี่เลขบ่เคยแลนลงลางหลายงวดปานนี้เด้นี่แลนวิ่งลงลางอุ้ยหาหกงวดติดแล้วลุงวัน
ครับครับจังหวะน่ะสาวนะมันก็มันไปกัน
อืม
เหตุได้รักว่าไอ้ใส่สามตัวนะสาวนะ
จ้า
เอา เอาดักร้อยใส่สามตัวนี่จักวันนะ
ค่ะ
เอาก็ แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
แล้วก็ หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
แล้วก็หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
แล้วก็ แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
ครับ แล้วก็มาตัวนี้คือเก้าละเลยหกสามห้า
หกสามห้า
แล้วก็หกสามแปด
หกสามแปด
เอ่อแล้วก็ ออกก่อน
จ้า
มานี่มาทางที่แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
แล้วก็แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
อ่าเอาตอนกว้างครับพอ
จ้า
มาอาจจะการที่พอพบพอฝากวันน้ำไว้ระวังนี่นะมีสองเบอร์นี่เบอร์สามก็เบอร์ห้านี่ฝากวันนะ
จ้ากะสิมารอฟันโค้งสุดท้ายคือวังหันเนาะลุงวันเนาะ
ความถือว่าถือว่าพิจารณาเบื้องว่าเขาสิพันตรงตัวไหนสามกับห้าเนี่ย
จ้า
แต่ว่าให้ เอฟ ซี เอาไปก่อนนี่นะคือว่า วิ่งสามก็วิ่งห้านี่ก็แต่ว่ามือ วันที่ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปดตุลาคมสิพันตรงให้อีกเดือนหนึ่งเนาะสาวสาววันนะ
จ้า ลุงวัน
ครับ
อันงวดวังหันมันมาเก่าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้มันสิบ่พอบ่มาอีกติบักเก่านี่
ครับ โอ้ ไปก็เก้ามาก็มาเด่นก็มาก็มาใส่กับนี่แล้วสาววันนะ
บักหาเก่านี่ว่าติ
แล้วก็ใส่กับสามกับห้านี่แล้วครับมัน เอฟ ซี คนไทยดีๆมาก็มาใส่สองตัวนี่หรือว่าสามตัวนี่
อืม ถ้าได้
มันจะได้มัด
ถ้าได้ถ้าได้เก้ามานี่ใส่เก้าสามเก้าห้าเก้าศูนย์โลดถ้ามักแม่นบ่ลุงวัน
นะ เออ นี่เดียวมันก็อยู่นี่เดียวครับผู้ใดได้ก็เจ้าได้ตัวใดมากก็มาใส่นี่ตัวนี่นะสาวนะ
จ้า
นี่ละแต่ผู้ใดได้ดี
อืม
เอฟ ซี ก็เป็นได้ดีๆเห็นดีๆแล้วก็มาใส่สามตัวนี่ก็ปะล้วนเนาะ
อืมค่ะลุงวัน
วันนี้หรอกยังไงก็นี่นะในบ้านสามเบอร์นี่แน่นอนนะ
จังใดก็มาเห็นได้แท้
เอาคือเก่าครับมันสิไปออกอยู่ใช้กับสามแต่ว่าน้องดึงสามกับห้า
จ้า
เอาสามกับห้าในก้อนมือนั่นนะว่านี่แต่ว่าเบิ้งแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งแล้วสามกับห้านี่ เดี๋ยวนี้ สังเกตเบิ้งแล้วเบอร์เบอร์ห้าสิน้ำยังน้อยนะสามวันนะ
โอ้เบอร์ห้านี่นำริ้วแล้ว
มันคล้ายๆกับเงินนั่นกับเจ็ดเนี่ยมันเบียดกันมาคือจังหวะนึงนั่นแหละ
อืมจ้าลุงวัน
พลาด แม่นพลาดจากเลขห้ากับแม่นเลขมาออกติดสามเลย
โอ้ค่ะ
นั่นน่ะเอาเขาจะเอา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 สองแค่นี้นะเอาเอาแค่แค่นี้นะแต่ว่ามือน่ะที่พันตรงตัวเดียวเลย
จ้าลุงวันแต่ว่าเลขงวดนี้เลขออกว่าตรงมืออีกแล้วได้ออกวันที่สองพฤษภา
ครับวันที่สองทุกปีนะครับวันวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงาน
เนียนค่ะลุงวัน
วันที่สองสองสิบพฤษภาทุกปีคือเก่าที่ไปออกมือใดก็อยู่นี่ละสาวนา
จ้าบ่เกินนี้ดอก
ที่เขารอดบ่เอฟซีของรอดในลาจังไหนกะ วันนี้จากพยาบาลสามเบอร์นี่ละ
ค่ะลุงวันจังไดก็เห็นแท้
ครับครับจังไหนมันถึงออกที่ใจเดือนนี้ครับนั่นนะ เอา
ๆจ้า
ไอ้บอกปีคนรอดสาวนาวันที่ยี่สิบแปดหรือหรือไหนกะจังพบว่ากันไหม
ค่ะเดี๋ยวสิโทรไปหาโค้งสุดท้ายไม่เด้อลุงวัน
เดี๋ยว ความตามมันสิห่างเหินกับ เอฟ ซี หลายมือเราก็ยังสิมันเน้นในอีกไอ้ตรงสุดท้ายนะสาวนา
ค่ะลุงวัน
ครับอ่าวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสาวนา
สวัสดีค่ะลุงวัน
ขอสวัสดี เอฟ ซี
จ้าดูแลสุขภาพลุงวันวันนี้เป็นปังๆรวยๆเด้อ
ครับครับครับสาวนา
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ